คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนดูเหมือนทำอะไรก็เป็นเงินไปหมด เปิดเพจอะไรก็มีคนตาม ทำคลิปอะไรก็มีคนดู ขายอะไรก็มีคนซื้อ จนบางครั้งเราก็อดคิดไม่ได้ว่า เฮ้ย นี่มันคนดวงดี หรือมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ แต่พอผมได้คุยกับคนแบบนั้นจริง ๆ หลายคน ผมเริ่มเห็นคำตอบครับ ไม่ใช่เรื่องโชค ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่แค่มีทุน แต่คือ เขากล้าใช้สิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเปิดเผย ลองนึกถึงคนที่ขายของเก่งในยุคนี้ เขาไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่เขาขายตัวตน เขาขายประสบการณ์ เขาขายความพลาด ความเจ็บ ความธรรมดาที่คนส่วนใหญ่พยายามซ่อนมันไว้ บางคนเคยล้มเหลวจากธุรกิจ แต่เขากล้าเอามาเล่าเป็นบทเรียน บางคนเรียนไม่เก่ง แต่เขากล้าสอนเรื่องชีวิตที่ไม่มีในตำรา บางคนหน้าตาธรรมดา แต่เขากล้าขึ้นกล้องด้วยความจริงใจแบบไม่ปรุงแต่ง คนแบบนี้เขาไม่ได้เริ่มจากความเก่ง เขาเริ่มจากความกล้า กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองมี แม้มันจะดูเล็ก แม้มันจะดูไม่สมบูรณ์ แม้มันจะยังไม่พร้อม เพราะเขารู้ว่า โลกใบนี้ไม่ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ต้องการคนที่จริงที่สุด ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาเคยทำธุรกิจเจ๊ง เครียดจนเป็นโรคซึมเศร้า สุดท้ายเขากล้าเล่าเรื่องนี้ในเพจส่วนตัว กล้าเล่าแบบไม่แต่งให้สวยงาม วันนั้นเขาไม่ได้ได้เงิน แต่เขาได้กำลังใจ และเขาได้ผู้ติดตามที่จริงใจ หลังจากนั้นทุกสิ่งที่เขาทำเริ่มเปลี่ยนไป เขาขายอะไรก็เริ่มมีคนเชื่อ เขาเปิดคอร์สอะไรก็มีคนสมัคร เพราะเขาไม่ใช่แค่สอน แต่เขาใช้ชีวิตให้คนดู ฟังดูง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงคือ การเปิดเผยตัวตนเป็นเรื่องที่ยากที่สุด เราถูกสอนให้ต้องเก่งก่อนจึงจะกล้า ต้องดูดีจึงจะขายได้ ต้องพร้อมจึงจะเริ่ม แต่คนที่จับอะไรก็เป็นเงิน คือคนที่ไม่รอให้พร้อม แต่ใช้ของที่มีอยู่แล้วค่อยๆเติบโตจากตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกว่า ยังไม่เก่งพอ ยังไม่พร้อมพอ ยังไม่มีอะไรจะขาย ลองถามตัวเองดูว่า มีอะไรในตัวคุณที่คุณไม่เคยกล้าเปิดเผย อาจเป็นความพลาดในอดีต อาจเป็นมุมเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้ อาจเป็นวิธีคิดแปลกๆ ที่คุณเคยโดนล้อ สิ่งเหล่านั้นแหละคือของมีค่าที่คนอื่นไม่มี และเมื่อคุณกล้าใช้มัน มันอาจเปลี่ยนเป็นรายได้ หรืออย่างน้อยที่สุด มันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร จับอะไรก็เป็นเงิน ไม่ใช่เพราะคุณต้องเก่งที่สุด แต่เพราะคุณกล้าใช้ตัวตนที่คนอื่นยังไม่กล้าใช้ ขอบคุณที่รับฟังจุดประกายความคิด ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ และอยากฟังสิ่งที่ช่วยจุดประกายบางอย่างในใจ กดติดตามช่องจุดประกายความคิดไว้นะครับ เราจะอยู่ตรงนี้เวลาที่คุณรู้สึกหลงทาง หรืออยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง